บังเอิญพออาบทะเลปุ๊บมันลอกไปหาหมอมันลอกมาหมอด่าผม
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ อยู่กับแบนนกกี้ช่อง adisornfamily ค่ะ ล่าสุดในค่ำนี้นะคะ เอฟ ซี เดินทางมากันเรื่อยๆนะคะ
ไม่คะ ขอลงคลิปหน่อยนะ
ครับ คำนี้คึกคืนมากๆค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน ทั้งชาวบ้านนะคะ เพื่อนก็ มาก่อนวันงานนะคะ แล้วก็ที่อยู่ระแวกนี้ก็มา ชมบรรยากาศนะคะ มาขอพรองค์ปู่ปาริจิต และที่แน่ๆนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ทีมทนายธรรมรังสี ทีมท่านทนายอุทัยนะคะ ก็เดินทางมาถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวนุกจะพาทุกคนนะคะ เดินชมสวนหย่อมในค่ำนี้อีกรอบหนึ่ง ห้องน้ำนะคะ ก็เพียงพอนะคะ ทุกคนที่มาเป็นอย่างที่นุกเคยบรรยายไปในคลิปเมื่อสัปดาห์ก่อนเนาะ เมื่อทุกคนมานี่คือก็จะอยากจะเข้าห้องน้ำนะคะ อยากจะ ปลดทุกข์เนาะ หลังจากที่ออกมาจากห้องน้ำนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมองซ้ายมองขวาหาจุดที่ถ่ายรูปนะคะ ทุกคนก็จะหันหน้าไป ทางด้านหน้านะคะ ก็จะเห็นองค์ปู่ปาริจิต ตั้งตระหง่านอยู่ เราก็จะมี โต๊ะนั่งนะคะ โต๊ะนั่ง โต๊ะหิน มีด้วยกันหลายจุดนะคะ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะประมาณ เจ็ดถึงแปด จุด ตั้งแต่บริเวณหน้าห้องน้ำ และบริเวณโดยรอบถนนนะคะ และค่ำนี้นะคะ โรงทานก็ทยอย มาเรื่อยๆนะคะ เอาของมาลงแล้วก็เตรียมวัตถุดิบ เตรียมส่วนผสม ที่จะทำการปรุงนะคะ ในช่วงเช้า ซึ่งโรงทานก็จะมีช่วงเช้า ช่วงบ่าย และช่วงค่ำ
เดินไปอยู่ไม่เห็นพี่หน่อยก็เลยเดินกลับออกมา
แม่เพิ่นนั่งเอ็ดบ่ายสีมันบอก
บอก บอก ไปไปไปหาพี่หน่อยตรง
ว้าวว้าวเริ่มวางระบบไฟแล้วนะคะ ไฟ ประดับ สีเหลือง สีเขียว และสีแดง นี่บริเวณโดยรอบทางเข้านะคะ ที่แอดถ่ายนี่คือบริเวณด้านหลังห้องน้ำ เดี๋ยวเราจะไปดูค่ะ ทุกคนตื่นเต้นไหมคะ ไฟกำลังขึ้นประดับนะคะ แต่ละจุดเพื่อที่จะให้พื้นที่บริเวณโดยรอบนะคะ สวยงาม นี่ ว้าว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  ไฟนี่คือล้อมรอบเลยค่ะ ว้าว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  สวัสดีค่ะ <laughs> จำหนูได้นะหนูอุตส่าห์ใส่หมวก ขอบ ขอบคุณค่ะ อ่า เอฟ ซี ก็จำหนูได้นะ หนูดีใจมากนะคะ เอฟ ซี จำเราได้ทุกคนอึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นุกกี้ก็ปิดหน้าปิดตาใส่หมวกนะคะ ยังมีคนจำได้นะ โอ้ย ขอบคุณ ครับ ไปะเราไปดู ลุงพลบ้างนะคะว่าทำอะไร นี่บริเวณทางเข้าเรานะคะ โอ้อารมณ์เหมือนกับ อ่ามางานวัดหรือว่างานกาชาดเนาะทุกคน นี่ดูไฟนะคะ ด้านหน้านี่คือวางแบบนี้เลย นี่คนที่มาคือถ่ายรูปเห็นไหมคะ จอดถ่ายนุกเห็นหลายคนที่ ผ่านมาเส้นนี้นะคะ จอดถ่ายรูปนะคะ ว้าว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  ตื่นเต้นตื่นเต้น ตื่นเต้นตื่นเต้น ส่วนลุงพลก็ยังคงอยู่ด้านบนนะคะทุกคน ว้าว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  ตอนนี้การปูกระเบื้องนะคะ หรือโมเสกนะคะ ก็ เสร็จแล้วนะคะ ทั้งสี่เสาหรือสี่ต้น อันนี้คือศาลพระพรหมนะคะ ตอนนี้ลุงพลกำลังเก็บงานในการลงลุงลงยาแนวใช่ไหมคะตอนนี้
ใช่ครับ
อ่าลงยาแนว
โอ้ยข่อยกระถ่า power bank อยู่
ลุงบอกว่าลุงจะ อ่าเร่งงานเพื่อที่จะแต่งตัวหล่อๆมารับ เอฟ ซี จนตอนนี้ค่ำแล้วเนาะ
ใช่ ค่ำแล้ว
อ่า
รอพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ละกัน
พรุ่งนี้ละกันนะฮะ
เนาะ ทำงานจนจนค่ำจนมืด
ใช่
แอดว่าคืนนี้ยังคง อีกยาวไกล
ฝากประชาสัมพันธ์ เอฟ ซี ที่ยังไม่มีที่พักนะครับนะ
ค่ะว่า
อ่า มีที่พักว่างนะครับอยู่
ที่ไหน
บ้านม่วงนะครับ ใครอยากได้ ห้องพักว่างนะครับ ให้รีบ อ่า ติดต่อ เมฆนะครับ
น้องเมฆ
น้องเมฆมีเบอร์ติดต่อรีสอร์ทที่บ้านม่วง
หมอนี่เอาให้เอาสาย
เมื่อ
บ้านม่วง
ไฟนี่ไปแต่ว่าเอาใส่เต้นข้างในต้องใส่เต้น
กี้เอฟซีจากต่างประเทศจาก สปปลาว
จังในเต้นพระกับเต้นประธานนั่นต้องใส่
ก็ เพื่อนก็หาที่พักเหมือนกันพอดี อ่าเมฆบอกไว้ว่า
เอออันนั้นแหละเขาจะดึงสายไฟไปคั่ว
อ่ามีห้องว่าง
อืม
อ่าก็เลย เวลาแขกมาก็เลยจะบอกได้
โอเค
อ่าฉะนั้น เอฟ ซี ท่านไหนที่ยังไม่มีที่พักนะครับ รีบนะครับรีบ
รีบนะคะ รีบรีบรีบ
คั่วอยู่ไส ฮอด ไปเอาอยู่คั่วก็ได้ตัวปักไฟก็ได้
ลุงก็กำลังลงยาแนว แอดไม่อยากจะเชื่อเนาะ หนูดูแต่ละครั้งนี่คือ
หกโมงเช้านะครับ พระจะบิณฑบาตนะครับเก้าองค์นะครับท่านใดที่จะร่วมใส่บาตรนะครับ
เออ
โอ้
กรุณาเตรียมข้าวของอาหารแห้งนะครับในเวลาหกโมง
ย
หืม
เช้านะครับ พระเก้ารูปนะครับจะลงจากองค์ปู่นะครับบิณฑบาตในเวลาหกโมงเช้าประกาศถึง
โอ้ย
เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่จะเตรียมข้าวของอาหารแห้งนะครับที่จะมาใส่บาตร
รถประกาศ
ประชาสัมพันธ์เคลื่อนที่
นะครับพระคุณเจ้าเก้ารูปนะครับ
โอ้รถ
โอ้โห
กรุณาเตรียมข้าวของอาหารแห้งด้วยนะครับ
ประชาสัมพันธ์เคลื่อนที่
โอ้โห
จบการประกาศครับ
โอ้
ยังฟังไม่จบเลยอีกรอบนึง
ครับประกาศครับ เอฟ ซีทุกท่านนะครับท่านใดที่จะร่วมใส่บาตรนะครับพระคุณเจ้าเก้ารูปนะครับพรุ่งนี้เตรียมข้าวของอาหารแห้งครับในเวลาหกโมงนะครับหกโมงเช้านะครับ
อ่ะ
เก้ารูปนะเรา
โดยพร้อมเพรียง
เก้ารูป
ไปเตรียมของไว้ใส่บาตร
กันนะครับเอฟซีที่จะเตรียมนะครับอาหารแห้งนะครับใส่บาตร
หกโมงเช้า อันนี้คือเป็นรถอะไรนะแอด
พระคุณ
รถประชาสัมพันธ์นะครับ
เช้านะครับ
เคลื่อนที่
ขาเคลื่อนที่นะฮะ
อืม งานถ้าเกิดมีคนไม่ดีมาในงานนี่คือ
นะ
ได้ยินไปถึงข้างหลังเนาะ
อืม
ใครมาอะไรอย่างเงี้ย ประกาศได้หมด
อืม
โอ้ สุดยอดมาก
ต้องใช้คำว่ารู้กันทั่ว
รัวกันทั่ว
รู้กันทั่ว
รู้กันทั่ว
ครับ
รู้กันทั่วเลยแบบนี้เนาะ
ประกาศนะครับประกาศนะครับพี่น้องทุกท่านนะครับที่มาร่วมใส่บาตรนะครับ
โอ้โห ถึงนู่นยัง
คักแล้วเนาะว่าดีเนาะ
พระคุณเจ้านะครับในเวลาหกโมงเช้านะครับ
เป็นคน เป็นคนมากไม่คนที่สองแล้ว
ประกาศให้พี่น้องทุกท่านได้รับทราบโดยพร้อมเพรียงกันนะครับพระเก้ารูปนะครับจะ
ลุงพลนี่ถึงกับอมยิ้มนะคะ
เดินลงจากองค์ปู่มานะครับในเวลาหกโมงเช้านะครับ ให้เตรียมข้าวของอาหารแห้งนะครับกับ เอฟ ซี ทุกท่านที่จะใส่บาตรนะครับพระคุณเจ้าเก้ารูปนะครับ
เดี๋ยว ค่อยแวะซื้อของอยู่
เดี๋ยว
ถูกดีไว้
นะครับฝากถึงพี่น้องทุกท่านนะครับที่จะใส่บาตรนะครับกับพระคุณเจ้านะครับพรุ่งนี้ให้เตรียมนะครับข้าวของอาหารแห้งนะครับ
เดี๋ยวสองแอดก็จะได้เตรียมของใส่บาตรนะคะ เพราะว่ากำหนดการเรามีการ
มาม่ากระป๋องนมน้ำนะครับใส่พระคุณเจ้าเก้ารูปนะครับ
ปรับเปลี่ยนหน้างานนะคะ
ประกาศถึงพี่น้องทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานนะครับในเวลาหกโมงเช้านะครับ
จะมีการตักบาตรแต่เช้า
มีการนะครับใส่บาตรพระนะครับพระจะลงมาจากองค์ปู่นะครับ
เมื่อกี้
พระเก้ารูปนะครับ ประกาศนะครับท่านใดที่จะร่วมใส่บาตรนะครับพระคุณเจ้านะครับพระเก้ารูปครับให้เตรียมข้าวของอาหารแห้งนะครับ นะครับพระสงฆ์จะเดินลงจากองค์ปู่นะครับ
ต่อกันเลยนะคะ นุกได้บอกไปว่า อ่า นี่มีการตกแต่งไฟนะคะ เป็นไฟประดับในงาน เป็นยังไงบ้างทุกคนว้าวไหมคะ ทางเข้านะคะ ทางเข้า เดี๋ยวไปชมอีกนิดนึงนะคะ
หัดเนาะ
นี่ ส่วนลานจอดรถนะคะ ก็อยู่ตรงข้ามเลยนะ อยู่ตรงข้ามเลยค่ะ โอ้ย พา เอฟ ซี มาชมไฟนะ ตื่นเต้นมากคือ อ่า หน้างานนี่คือไฟสีสดแล้วก็สวยมากนะคะ แต่นี่อาจจะแบบ แสงมันอาจจะสะท้อนหน่อยเนาะทุกคน นี่ป้ายองค์ปู่ปาริจิต
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อยนะครับยิ้มหน่อยนะครับ ทำไปยิ้มไป
คลิปนี้ก็ฝาก ที พี Skin ที พี Coffee ที พี Coco นะคะเสื้อองค์ปู่ปาริจิตที่ ไลน์ แอท ที พี Skin Official ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้นุกกี้พามาชม การประดับตกแต่งไฟนะคะ บริเวณโดยรอบของงานนะคะ ถูกใจตื่นเต้นเหมือนกันไหมคะ รวมถึง รถประกาศเคลื่อนที่นะคะ จากพี่นาทีที่ประชาสัมพันธ์พรุ่งนี้นะคะ มีตักบาตรแต่เช้าเนาะพระเก้ารูปนะคะ ฝากประชาสัมพันธ์ เอฟ ซี ด้วยแล้วกันนะคะ ใครที่ อยากจะร่วมใส่บาตรนะคะ ตลอดจนชาวบ้านหรือแขกที่มาร่วมงานนะคะ พระเก้ารูป ก็เตรียมของมานะคะ แล้วก็ประชาสัมพันธ์ เอฟ ซี ที่ยังไม่มีที่พักนะคะ ที่พักเต็มเนาะที่ แถวแถวนี้นะคะ กุดเรือคำเต็มแล้ว อำเภอบ้านม่วงนะคะ รีสอร์ทยังว่างเนาะประมาณสิบกิโลนะคะ ก็ใกล้กว่าอำเภอวานรนิวาส ติดตาม ติดต่อได้ที่น้องเมฆนะคะ น้องเมฆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ